ถ้าเรามาอยู่หน้านี้แล้วเราก็เริ่ม ถ้าเป็นฝ่ายขายหรือแอดมินก็เริ่มจากการกดเข้า CRM ได้เลย เรากดตรงฝั่งด้านซ้ายมือคำว่าใหม่ ตรงนี้อยากให้ระวัง ช่องแรกเป็นชื่อบริษัท แต่เราจะต้องดูก่อนว่าเคยมีชื่อบริษัทนี้อยู่หรือยัง เวลาเราค้นตรงนี้เราจะค้นจากหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ลองดูสักอันหนึ่งอะ อย่างเงี้ย ถ้าเราใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีขึ้นไป ถ้ามีบันทึกอยู่แล้วก็จะขึ้นมาเป็นสองอัน คราวนี้เราจะเลือกอันไหนทำไมมีสองอัน คืออันแรกอ่ะมันไม่มีชื่อคน ติดต่อกับใครก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราติดต่อกับคุณจักรภพเราก็เลือกอันที่สอง แบบนี้ กดเลือกเลย ผู้ติดต่อตัวเนี้ยถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วก็ไม่ต้องลง หมายถึงถ้าเลือกตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอีสานรุ่งเรืองเหมือนกัน แต่ว่าเราจะรู้ว่าเราติดต่อกับใคร แต่ว่าถ้าเลือกตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อบริษัทแบบเนี้ย แล้วก็ใส่ชื่อผู้ติดต่อใหม่อีกทีนึง แต่ถ้าหากมีแล้วอ่ะ เราติดต่อคุณจักรภพเราเลือกตรงนี้ได้เลย เราจะได้รู้ว่าเราคุยกับใครอยู่ ส่วนถ้ามีแล้วเราก็เลือกแบบนี้ แล้วตรงผู้ติดต่อก็ไม่ต้องใส่ แล้วเราก็ไปรูปกระเป๋าตรงเนี้ย เราก็ใส่เป็นชื่อสินค้า ตัวนี้ถ้าเป็นหินถ้วย เราก็จะพิมพ์คำว่าหินถ้วย หินถ้วยแล้วก็เป็นทรงไหนเราก็พิมพ์ให้เข้าใจได้ง่ายก็เป็น หก เอ ไดมิเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อีเมลติดต่อทางโทรศัพท์ก็ใส่เบอร์ของลูกค้าลงไป หรือถ้าเราไม่ใส่ คือมันมีข้อมูลอยู่แล้วไม่ใส่ก็ได้ เราก็ใส่โอกาสที่คาดว่าลูกค้าคนนี้จะปิดดีลอย่าง สองหมื่น เราใส่ไป สองหมื่น ถ้ามีความสำคัญเราก็ให้ใส่ดาวตรงนี้ ถ้าสำคัญมากก็ใส่สามดาวไปเลย ถ้าสำคัญน้อยก็ใส่ดาวเดียว กดลงนี้เขาก็จะเพิ่มแบบนี้ให้เราเลย ก็เพิ่มอย่างนี้ลงไป คุณจักรภพก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ คราวนี้เรากดเข้าไปใน CRM ที่เราเพิ่มไว้ก็จะขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย ความน่าจะเป็นที่จะปิด เราจะคิดว่ามันจะปิดได้เท่าไหร่ เราก็ถ้าให้ เอ ไอ ช่วยเราก็กดตรงนี้ อ่ะ เขาเป็นศูนย์ เพราะว่าข้อมูลเราไม่ค่อยได้ใส่อะไรอ่ะ เขาก็จะไม่ประเมินให้เรา แต่ถ้าเราคิดว่าเออโอกาสมันได้แน่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ มาดูตรงช่องนี้บ้าง เราจะเป็นช่อง อันนี้จะเป็นช่องส่งข้อความถึงคุณจักรภพ หรือไม่ก็ทีมงานของเราเอง เราสามารถกดดูได้ตรงนี้ว่า มีเมลใคร อยู่แล้วบ้างที่เราสามารถที่จะส่งข้อความได้ ส่งข้อความตรงนี้มันจะเป็นส่งทางอีเมลอะนะ คุณจักรภพก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่อีเมลของเขาไว้ มันก็จะไม่ขึ้น เนี่ยเขาก็จะให้ขึ้นใส่อีเมล ตรงนี้หมายถึงว่าเป็นช่องส่งข้อความโดยอีเมล หรือไม่ก็ เอส เอ็ม เอส ส่งได้สองแบบ ตรงนี้บันทึกโน้ตก็หมายความว่าเป็นช่องที่เราจะบันทึกไว้เพื่อกันลืม อย่างสมมุติวันนี้ เราจะบันทึก เราก็จะต้องขึ้น ขึ้นต้นด้วยวันที่ ตามด้วยเดือน ตามด้วย พศนะ แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่ง แล้วก็ข้อความสำคัญ ที่ต้องเตือนตัวเอง ลูกค้า ลูกค้า ใช้ประจำ ให้โทรตาม อันนี้เป็นสมมุตินะ แล้วก็ถ้าเราพิมพ์แล้วเราจะจดแบบให้เขาบันทึกเราก็กดคำว่า log แล้วช่องกิจกรรมก็หมายความว่าครั้งต่อไปเราจะทำอะไรกับลูกค้า มันก็จะมีให้เลือกเป็นอีเมล ถ้าส่งอีเมลเราก็กดเลือกอีเมล ถ้ากดโทรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเมนูนี้ไว้ หรือถ้าไม่ใช่อีเมล ไม่ใช่โทร เราก็กดตรงนี้แล้วก็ใส่ว่าให้ทำอะไร ส่งข้อความหาอย่างนี้ก็ได้ ส่งข้อความทางไลน์ ตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกว่าเราจะให้ส่งข้อความอะไรอะ ตามใบเสนอ ราคา แล้วก็เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นเป็นกิจกรรมให้ คาดว่าจะปิดวันไหน เราก็ใส่เออ สิบหก ความสำคัญมีไหม อันนี้ใส่สามดาว โน้ตตรงนี้จะเป็นโน้ตถาวร ว่าลูกค้าคนนี้ เป็น เป็นโน้ตเกี่ยวกับลูกค้าคนนี้ว่าลูกค้าคนนี้มี ชอบใช้สินค้าตัวไหน และมีข้อห้ามอะไรบ้าง อย่างเช่น ไม่ชอบให้โทร ไม่ชอบให้ตามบ่อย ชอบส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสนอราคาไปยังไงก็ต้องให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราก็โน้ตไว้ จะโน้ตเป็นข้อๆก็ได้ คือเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยว่าเราจะโน้ตเป็นแบบ bullet เป็นข้อๆ แต่คราวเนี้ยตรงรูปน่ะไม่แนะนำให้ใส่นะ เพราะว่าใส่แล้วมันจะเต็มง่าย ถ้าเราใส่เป็นแค่ข้อความเนี่ย เราจะใช้ได้เป็นสิบปีก็ไม่มีปัญหาเลยสำหรับโปรแกรมนี้นะ เราแนะนำให้เป็น bullet หรือไม่ก็เป็น to do list อย่างนี้ก็ได้ to do list อย่างนี้หมายถึงว่า เออ เราอยากทำอะไร เราก็ใส่เป็นข้อๆไป แล้วก็กดติ๊กถูก ใส่เป็น bullet ว่าซื้อ หินถ้วย หก นิ้ว ใช้ของคลินิก ใช้ของคลินิกอยู่ เจ้านี้ใช้ของคลินิกอยู่ ต้องการแบบ ต้องการ หนา ยี่สิบห้า ซื้อยกลัง ก็โน้ตไว้แบบนี้ แล้วก็กดบันทึกด้านบนที่เป็นรูป เหมือนก้อนเมฆ แล้วก็มีลูกศรอยู่ข้างใน กดบันทึกตรงนี้ได้เลย นี่ก็จะเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูกลับมาดูหน้า Pipeline เราก็จะกลับโดยการคลิกตรง Pipeline ตรงนี้